สวัสดีครับ กินเที่ยวพาไปเฮงวันนี้ มาถึงวัดจุฬามณีสมุทรสงครามกันทั้งที เราพ่อลูกเล่งหงก็ไม่พลาดที่จะพาทุกท่าน ไปชมวัตถุมงคลของที่นี่กันครับ จะมีอะไรบ้าง และมีรุ่นไหนเด็ดๆ ให้เราเนี่ยเช่าไปบูชากันบ้าง ตามเราไปกันเลยครับ กินเที่ยวพาไปเฮงครับ วันนี้พ่อลูกเล่งหงยังอยู่ที่วัดจุฬามณีสมุทรสงคราม
ครับ
ครับ
เช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ก็ยังได้รับเกียรติจากพี่แป๊ะของเราเช่นเคย สวัสดีครับพี่แป๊ะ
สวัสดีครับ ครับ
แล้ววันนี้พี่แป๊ะได้นำเอาวัตถุมงคลมาให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วย
บางส่วนบางส่วน
ด้านหน้านี้เป็นอะไรบ้างครับ รุ่นไหนบ้างเอ่ย
ก็จะมีอันนี้นะครับเป็นของรุ่นของหลวงพ่อเนื่อง
ครับผม
นะครับปีหนึ่งหนึ่งอันนี้
ครับ ปีหนึ่งหนึ่งคือสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
นี่ฮะ
ถ้าเป็นรูปไข่เนาะรุ่นนี้ที่โด่งดังเนาะของหลวงพ่อเนื่องนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
แล้วก็ใบมะนาว
ใบมะนาวอ๋อ
ปีสองเจ็ด
อ๋
อืม
เนี่ยรุ่นนี้ก็
อ
สองเจ็ดนี่ทันท่านไหมฮะ
ประสบการณ์ ท่านนะครับ
โอ
ท่านม้รณะสามศูนย์
ท่านมรณะปีสามศูนย์นี่โหเป็นไง้
โอ นี่ โอ้นี่
เอากันมาก
แม่นแม่น
แล้วรุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆจนทุกวันนี้เนี่ยก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ถ้าเป็นรุ่นแรกของ
รุ่นแรกของท้าวเวสสุวรรณเลยฮะ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะเป็นทรงไข่เขาเรียกว่ารุ่นนั่งบัว
ยอมครับ
นั่งบวชโอ
นั่งบัวเป็นท้าวเวสสุวรรณปางพรหม
้ โอ้
เทวสุวรรณพรหมาสุติเทพเป็นองค์แรก
ว้าว
อืม
ของวัดที่ที่สร้างที่นี่ด้วย
รุ่นต่อไปครับพี่
ก็จะมีรุ่นนี้
อ่า
เป็นท้าวเวสสุวรรณ ปีสามสาม
อันนี้นี่เป็น
เป็นเหมือนองค์เล็กๆใบมะขาม
สำหรับ
ใบมะขามใช่
ใครชอบก็สามารถสรรหาได้เลยนะครับ
แล้วประสบการณ์ก็เด็ดด้วย คือตอนนั้นที่ผมได้เริ่มเริ่มเริ่มมาที่รู้จัก
อ่า
วัดจุฬามณีแล้วก็ได้รู้จักหลวงพ่อหลวงพ่อได้มอบให้ไปหนึ่งองค์
อ่าครับ
ครับ
อืม
บอกเอาไปติดตัวนะ
อืม
อ่า
ผมก็ห้อยอยู่
ครับ
องค์เดียว
ครับ
เกิดอุบัติเหตุรถ
อืม
พลิกคว่ำรถเราเละเลย
อ่าฮะ
อืม
จนจนตำรวจตอนนั้นจะเป็นตำรวจทางหลวงนะ
ครับ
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 ก็มามาดูที่เกิดเหตุว่ารถเอาศพไปไว้ไหนอะไรอย่างเงี้ยบอกถามชาวบ้าน
อ่าฮะ
โอ้โห
แต่ว่าชาวบ้านก็บอกเอาไปโรงพยาบาลแล้วแต่ไม่เป็นไรมากมาเจอผมก็ มาจับที่คอว่าห้อยพระอะไร
อ่า
ผมก็เขาก็งงๆอ่ะห้อยยักษ์
องค์นี้นะฮะ
อ่าไม่ใช่องค์นี้แต่รุ่นนี้
อ๋อแต่รุ่นนี้เลยนะฮะ
แต่รุ่นนี้ครับ
แต่ที่คนนิยมและรู้จักกันเยอะก็คือรูปทรง
โอเค
ทรงจำปีครับเขาเรียกว่าทรงจำปี
ลักษณะแบบนี้ ทรงจำปี
อ่าออกแบบโดยหลวงหลวงพ่ออิฐนะครับท่านเจ้าวาดปีสี่ห้า
ครับผม รุ่นนี้เขาว่าดังมาก
รุ่นนี้เป็นรุ่นรุ่น
ประสบการณ์สูง
ตอนนั้นออกเนี่ยถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ย
ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นองค์
แต่ผมเห็นมีเนื้อเงินอยู่นี่นะฮะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นเนื้อเงินรุ่นเดียวกันปีสี่ห้า
รุ่นเดียวกันไหมฮะ อ๋อเนื้อเงินนี่สร้างเยอะไหมครับ
นะตอนนี้ตอนนี้เนื้อเงินสร้างไม่เยอะนะครับนะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็ราคาก็ไปแล้ว
สนนราคาก็ ไปแล้วนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกปีสามสองเป็นองค์ลอยมันจะ
ครับ
สวยมากเลยนะครับ
มีอยู่อ่าสองบล็อก
ครับผม
เข่าตรงกับเข่าย่อ
อ
โอ้มีเขาตรง
นะฮะ
ืม
กับเขาย่อด้วย
มีเขาตรงเขาย่อนะครับอันนี้จำปีเล็กปีห้าสองเป็นจำปีเล็กรุ่นแรกที่ทำเป็นรุ่นอ่าองค์เล็ก
แต่เหรียญรุ่นนี้สวยมากเลยนะชอบเหรียญรุ่นนี้มากเลยสีสวยมากเลย
ครับ นี่เหรอ ใช่ แล้วก็นี่เป็นพญาเต่าเรือนท้าวเวสสุวรรณรุ่นลาภผลภูทวีรวยถาวรอันนี้ก็เป็นรุ่นรับขวัญศิษย์หลวงพ่อได้ดำริที่สร้างเพราะว่า
ครับ
จำปีสี่ห้าเนี่ยมันราคามันไป
ครับผม ไปแล้ว
หลวงพ่อก็สงสาร ลูกศิษย์นะครับไปเจอของปลอมมาเยอะ
ครับ
อ๋อ
หลวงพ่อก็เลย ดำริสร้างรุ่นนี้
ผลิต
อืมอืม
รุ่นเรียกว่ารุ่นรับขวัญศิษย์จะมาให้
นี่รับขวัญศิษย์
ลูกศิษย์ที่ไม่ได้มีจำปีสี่ห้าใช้ให้มาใช้รุ่นนี้อันนี้สร้างปีหกสอง
อ๋อ
ครับผม
อืม
อันนี้หกสามก็จะเป็นรุ่นของบุญอีสานไปบวงสรวงที่คำชะโนด
โอ
โอ้
สัง้เกตว่าจะมีพญานาคอยู่ด้านข้าง
อ่า
นั่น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 
เงินนะครับไปบูรณะ
อืม
นะครับวัด
ครับ
ที่สกลนคร
อ๋
ครับผม
นี่
อ
เขาถึงเรียกว่ารุ่นบุญอีสานอันนี้ก็จะเป็นรุ่นเจริญทรัพย์ปีหกสามเหมือนกัน
อ๋อปีหกสามเหมือนกัน
ปีหกสาม
เจริญทรัพย์อันนี้เป็นเนื้ออาปาก้า
นะครับ โอ
โอ้
รุ่นเก้าอารามจุดประสงค์ของหลวงพ่อก็คือนำเงินรายได้ไปมอบให้แก่วัดในจังหวัดสมุทรสงครามเก้า
้
อ๋อ
วัดเนื้อนี้เป็นจะเป็นเนื้อพิเศษที่ไม่มีจำหน่ายสร้างมาถวายหลวงพ่ออิฐอย่างเดียว
โอ
หลวงพ่ออิฐ
แล้วก็ให้
้
ก็จะเก็บไว้ออกมาในวาระที่สำคัญก็คืออย่างอย่างตอนนี้วัดทำบุญซื้อที่ดินถวาย
หลวงพี่ ครับครับ
หลวงพ่อก็จะมอบเหรียญนี้มาให้ที่กองอำนวยการใครทำบุญ
ก็จะได้ไป
อ่ะ
ก็จะได้
ได้ไป
อ๋
อ๋อ
มอบให้
อ
งั้นรีบไปทำบุญเลยนะทุก
ทางวัด
ใคร
คน
มอบให้
มาก็ไปทำบุญได้เลยนะ
แล้วก็จะเป็นนี่สองทศวรรษ
โอ้ชื่อดีจัง
สองทศวรรษก็คือยี่สิบปี
ใช่ ยี่สิบปีหลวงพ่อได้ออกรุ่นสองทศวรรษเป็นหน้ายักษ์กับหน้าเทพ
อ๋อ
อ้า
ในเหรียญเดียวกัน
สอง
ว
นี่อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ให้ชมกัน
ครับ ว้าว
สวยมากเลยอ่ะนิก
สามปางของท้าวเวสสุวรรณ
โอ้
ที่มีอยู่ที่วัดจุฬามณี
มีสามปางเหรอครับเนี่ย
ใช่เป็นปางพรหมปางยักษ์ปางเทพ
ครับผม
อืม
นะรุ่นนี้ตั้งปีหกสามเช่นกันชื่อก็ดีนะ
ครับ
มีกูแล้วไม่จน
เฮ้ย
นี่เป็นไงเด็ดไหม
โอ
มีกูแล้วไม่จน
้ย
นี่รุ่นนี้
อื
ท่านผู้ชมครับ
ม
ใครที่ชอบสะสมวัตถุมงคลของวัดจุฬามณีนะครับมาที่วัดเลยและวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่แป๊ะครับที่พาเราท่องเที่ยววัดแห่งนี้แบบเรียกว่าตามเราไปเฮงกันนะครับขอบคุณพี่แป๊ะมากครับ
ใช่ครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ใครที่มากราบขอพรท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีสมุทรสงครามแล้วอยากจะได้ของดีกลับไปบูชาติดตัวไว้ที่บ้าน